ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเรื่องของในเรื่องของหนังสือประวัติหลวงพ่อปาน ตามปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับในหนังสือเรื่องนี้ก็น่ากลัวจะจบกันช้าหน่อย เมื่อวันก่อนมาพูดกันถึงว่าตอนตายไปแล้ว แล้วก็กลับมาฟื้น ตอนนี้ก็มานึกถึงท่านลุง เพราะว่ามีบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทหลายท่านด้วยกัน ควรจะนับว่าหลายร้อยท่านด้วยกัน อ่านหนังสือแล้วมาถามว่า ท่านลุงองค์นั้นเป็นใคร แล้วก็อยากจะทราบประวัติความเป็นมา โดยมากคนแก่ๆ หรือว่าท่านผู้เฒ่า จะมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าเวลาเด็กที่เกิด ถ้าเกิด มาจากไหนตามที่เขาลือกันว่าถ้ามาจากอบายภูมิ ก็มักแม่เวลาแพ้ท้อง ก็มักจะชอบกินของสดของคาวของลาบของยำที่สดสดขาวๆถ้าหากว่ามาจากสวรรค์ก็มักจะชอบกินของหวาน และก็ถ้ามาจากพรหมโลกก็มักจะชอบกินอะไรเนาะ ผลไม้ แต่อันหนึ่งที่กล่าวว่าพวกพรหมที่จะลงมาเกิด มักจะชอบกินดินเผา อันนี้เป็นความรู้สึกของบรรดา ท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายที่ท่านเป็นผู้เฒ่า แล้วท่านก็มาถามว่าเวลาที่ท่านจะคลอดท่านเกิดแม่แพ้ท้องว่าอย่างไง ความจริงตอนนั้น ตอนที่เข้ามาอยู่ในท้องแม่นี่ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าท่านแม่ท่านแพ้ท้องท่านอยากกินอะไร เป็นนั้นว่ามันในเมื่อบรรดาญาติโยมผู้ใหญ่อยากจะทราบ ก็ขอเล่าตามที่ท่านแม่ด้วยท่านญาติด้วยท่านยายด้วย และก็หลายๆท่านที่เป็นพี่ป้าน้าอา ท่านเล่าให้ฟัง แต่ละท่านเวลาคุยให้ฟังก็ยืนยันเหมือนกันทุกคน ท่านกล่าวถึงว่าเวลาที่อาตมาจะเกิด ความจริงเขาได้โปรดทราบอาตมาไม่ใช่เป็นลูกมหาเศรษฐี และก็ไม่ใช่เป็นลูกเขาก็หบดี ไม่ใช่เป็นลูกของคุณนาง เป็นลูกชาวบ้านธรรมดา หลังจากขอเล่าเลยว่าเวลาที่ก่อนจะมาเกิด ท่านแม่ก็เคยเล่าให้ฟังเหมือนกัน วันหนึ่งนั่งอยู่กับท่านสมัยนั้นเห็นจะเป็นอายุประมาณ เจ็ดแปด ปี ท่านก็นั่งดูไอ้จุดดำๆตามหน้าบ้างตามตัวบ้าง ที่เขาเรียกกันว่าขี้แมลงวัน ตอนเด็กๆดูเหมือนว่าจะอ้วนๆสักหน่อย แล้วก็ดูลีลาไม่ค่อยจะเหมือนใครนัก เป็นนั้นว่าพี่น้องทั้งหมดมีด้วยกันห้าคน ลีลาความรู้สึกจริงๆไม่ค่อยเหมือนกันไปคนละทางสองทาง สำหรับท่านพี่ชายใหญ่นี่ท่านเป็นพระพุทธรูปจริงๆปากไม่เคยบ่นไม่เคยว่าบรรดาน้องๆทั้งหลายไม่เคยถูกดุ ถ้าต้องการอะไรท่านก็หาให้รู้สึกว่าท่านใจดี พี่ที่รองลงมาเป็นผู้หญิงคนนี้รู้สึกว่าเก่งในการงานเหมือนกัน คล่องตัวทุกอย่างแต่ว่าปากตัวก็เก่งปากก็เก่ง และรองมาตมาก็เป็นคนที่สามคือคนกลาง ก็รู้สึกว่าจะเก่งเป็นกรณีพิเศษคือสน น้องชายคนก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าท่านก็มีอารมณ์ไปแปลกไปอันหนึ่งเวลานี้ก็เป็นพระเหมือนกัน มีอารมณ์แปลกไปอีกสายหนึ่งไม่ค่อยจะเหมือนใครนัก ถือกำลังใจตนเองเป็นสำคัญแต่ว่าก็ไม่ได้โกงใคร สำหรับน้องเล็กอีกคนหนึ่งเป็นหญิง <coughs> คนนี้เธอตายตั้งแต่ตั้งแต่อายุสี่ปี รู้สึกว่าเกิดมาแล้วติดอาตมามาก ขณะเมื่อเธอพอคลานได้เธอก็ไม่นอนกับแม่ จะต้องมานอนกับพี่คืออาตมาไปไหนก็ต้องอุ้มไป เป็นนั้นว่านอกจากหิว เธอจึงจะไปหาแม่ หรือว่าถ้าเวลาเธอต้องการกินข้าวเธอก็ไม่หาแม่เป็นหน้าที่ของอาตมาเอง เป็นนั้นว่านิสัยไปคนละทางสองทาง มาวันหนึ่งนั่งอยู่กับท่านแม่ ท่านมองดูหน้ามองดูตัวก็ชี้ไปตามจุดดำๆที่เขาเรียกกันว่าขี้แมลงวันไม่ใช่ไฟ ตามตัวท่านก็เลยบอกว่าเมื่อเวลาแม่ แพ้ท้อง <coughs> เดี๋ยวก่อนหน้านั้นหน่อยก่อนที่จะมาเกิดหน่อยยังไม่ทันแพ้ท้อง ท่านบอกว่าคืนหนึ่งท่านบูชาพระ ท่านบูชาพระเสร็จแล้วก็นั่งภาวนาตามแบบฉบับของท่าน ชื่อว่าที่บ้านนั้นเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บูชาพระเสร็จที่ก็นอน เวลานอนท่านก็ภาวนาว่าพุทโธตามปกติ และในที่สุดท่านก็หลับไป ในเมื่อเวลาใกล้รุ่งท่านฝัน ฝันว่ามีพระพุทธรูปทองคำองค์หนึ่ง ในหนังสือนี่จะเล่าไว้ตอนไหนบ้างก็ไม่ทราบแต่ว่าอาตมาไม่ได้อ่านนะ พิมพ์ให้บรรดาญาติโยมอ่านแล้วก็ไม่มีเวลาอ่าน ตอนนี้มาพูดถึงท่านท่านลุงที่เป็นพระ ก็เลยเอาเรื่องนี้มาประสานเสียเลย ท่านบอกว่าวันหนึ่งเห็นพระพุทธรูปทองคำลอยมาในอากาศ ผิวสวยมาก เหลืองอร่ามไปทั้งองค์ และนอกจากนั้นก็มี มีแก้วมีเพชรประดับเต็มตัวไปหมดแพรวพราว ลอยลงมาแล้วเข้าไปทางจั่วด้านทิศตะวันทางด้านทิศเหนือ แล้วก็ลงมาแล้วก็ลงมาที่ตักท่าน ท่านก็ลุกขึ้นประคองไว้ กอดพระองค์นั้นไว้จนกว่าท่านตื่น เมื่อตื่นขึ้นแล้วก็คลำหาพระ ไม่เห็นก็นึกผวาเสียดาย เสียดายพระแต่ได้ว่า หลังจากนั้นมาเวลาที่เจริญกรรมฐาน จิตใจก็จับอยู่ที่พระพุทธรูปองค์นั้น และท่านก็เห็นสวยสดงดงามของท่านตามปกติ ก็เลยถือเป็นนิมิตของกรรมฐาน แต่ถ้าว่าพอท่านลุงที่เป็นพระท่านลุงที่เป็นพระเนี่ยเป็นลุงจริงๆเพราะตามปกติแต่กุลของอาตมาเป็นพระนี่ก็มีทุกแบบ คือที่เป็นพระก็มี เป็นหมอก็มี รับราชการงานเมืองก็มีเป็นพ่อค้าก็มีเป็นชาวไร่ชาวนาก็มี แล้วก็ เป็นนักกีฬาก็มี แถมเป็นนักเลงก็มี ก็เรียกว่าคนหลายคนก็ยังมีทุกอย่าง เป็นว่าเมื่อท่านลงมาที่บ้านท่านท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในขณะที่อาตมาเกิดท่านพ่อกับท่านแม่ กำลังทำงานอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี และก็สำหรับบ้านพักแทนที่จะพักในเมืองหรือพักในอำเภอ ท่านพ่อก็มาจัดหาที่ที่หนึ่งคือเป็นที่ชนบท รู้สึกว่าเงียบสงัดดีไม่วุ่นวาย ฉะนั้นอาตมาเวลาเกิดจึงกลายเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี แต่ว่าเวลาโตขึ้นมาหน่อยก็มาเป็นคนอยุธยา ตอนจะเป็นหนุ่มก็มาเป็นหนุ่มที่จังหวัดธนบุรี ก็เลยว่าไม่รู้เป็นคนเมืองไหน เวลานี้ที่กำลังพูดอยู่นี่ไม่ใช่เวลาทั้งพูดก็ดีเขียนหนังสือก็ดี ก็มาอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี แต่ว่าหลายๆเมืองที่อยู่มาก็มีเมืองที่แปลกที่สุดอยู่เมืองเดียวคือเมืองอุทัยธานี เมืองอุทัยธานีเขาต้องกล่าวว่าเป็นเมืองที่มีอาถรรพ์ เพราะว่ามีอาถรรพ์เป็นพิเศษอาถรรพ์ประเภทนี้ความจริงมีทุกเมือง แต่ว่าเมืองอุทัยนี่เป็นเมืองที่อาถรรพ์พิเศษกว่าเมืองอื่นทั้งหมด คือว่าคนเมืองอุทัยเป็นคนสันโดษ ส่วนใหญ่แล้วไม่มองเหตุผลของคนเป็นสำคัญ ถือว่าพวกใครพวกมันถ้าเป็นพวกฉันแล้วดีหรือไม่ดีฉันต้องถือว่าเป็นพวกของฉัน เพราะนั้นว่าอะไรทุกอย่างก็ตามที่จะทำถ้าเป็นพวกกันแล้วก็ช่วยอันนี้เขาก็ดีเหมือนกัน ถือว่าเป็นการรักพวกรักพ้อง ฉะนั้นอาตมามาอยู่จังหวัดอุทัยธานี ถึงแม้ว่าจะสร้างสาวรวัตถุในจังหวัดอุทัยธานีนับไปจำนวนเงินเลยก็ร้อยร้อยล้านบาท แล้วก็เป็นกุกเป็นจุดจุดหนึ่งที่สร้างให้คนรู้จักเมืองอุทัยธานี ฉะนั้นก็ยังต้องถือว่ายังเป็นคนที่ไม่มีญาติในจังหวัดอุทัยธานีอยู่นั่นเอง ก็มีหลายท่านแต่บางตาเต็มทีที่ว่าเขามารู้จัก แต่ส่วนใหญ่และถ้าคนต่างจังหวัดมามาถามในจังหวัดอุทัยธานีจะหาคนรู้จักยาก รู้จักอาตมายากท่านี้ก็เพราะว่าทั้งๆที่วัดเนี่ยอยู่ไกลจากจังหวัดอุทัยธานีเพียงหกกิโล คนจากสายใต้สุดเช่นยะลานราธิวาสเข้ามาถึงเขารู้จัก สายเหนือสุดจังหวัดเชียงรายเขารู้จัก ภาคอีสานสุดขอบริมแม่น้ำโขงเขารู้จัก ภาคตะวันออกตราดจันทบุรีมาเป็นปกติที่ว่ารู้จักนี่เขามาเป็นปกติ ตะวันตกกาญจนบุรีนั่นนองเข้ามากันเป็นปกติ หรือว่าภูเก็ต แต่ถ้าว่าคนจังหวัดอุทัยธานีรู้จักอาตมาน้อยเต็มที ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าอาตมาไม่ใช่คนเกิดในจังหวัดอุทัยธานี นั้นชาวจังหวัดอุทัยธานีเป็นคนรักพี่รักน้อง ฉะนั้นคนที่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องมาก่อนชาวจังหวัดอุทัยธานีจึงไม่สนใจ แล้วต่อนนี้ไปก็มีเรื่องอีกจุดหนึ่ง เมื่อพบท่านลุงแล้วท่านแม่ก็ถามถึงความฝัน ท่านลุงท่านไม่ใช่นักหลับตา คือนักเจริญพระกรรมฐานที่ไม่คุยกับใคร ว่าท่านชอบคุยน้อยถ้าเวลาคุยธรรมะธรรมโมท่านก็คุยสนุกสนาน ถ้าไปคุยเรื่องงานที่ไม่เป็นงานเป็นการท่านก็ยิ้มยิ้มไม่ค่อยคุยกับใคร เมื่อเล่าให้ท่านฟังเสร็จท่านก็บอกว่าเออ อีหนู น้องจะต้องมีลูกอีกคนอีกแล้วนะ แต่ว่าลูกคนนี้น่ะมาจากพรหม ภาพที่เอ็นเห็นน่ะที่เห็นว่าเป็นพระพุทธรูปลอยมา ความจริงลักษณะของพรหมเนี่ยเนื้อเป็นแก้ว แล้วก็มีเครื่องแต่งตัวเป็นทอง เครื่องแต่งตัวของเทวดาหรือพรหมก็ดี จะมีเป็นรัศมีคือคล้ายๆกับแสงออกมาคลุมเนื้อเห็นเป็นทองคำไปหมด ที่ว่าแก้วประดับทั้งตัวก็คือเครื่องประดับของพรหม เมื่อท่านพูดให้ฟังแล้วก็ท่านก็บอกต่อไป <coughs> ว่าเจ้าเด็กคนนี้เนี่ยมันจะมีนิสัยไม่ต่างไม่เหมือนกับลูกคนอื่น และก็จะมีนิสัยไม่เหมือนคนในบ้านทั้งหมด ถ้าจะมองกันไปตามในแง่ของชาวบ้านธรรมดา จะดูลีลาเหมือนกับคนจองหองไม่ง้อคน แต่ว่าเด็กคนนี้จะมีความเคารพในเหตุในผล และก็จะมีแนวความคิดที่ไม่ค่อยจะเหมือนกับใคร ชอบค้นคว้าทุกสิ่งทุกอย่างมักจะเชื่อมั่นในตนเองในความสามารถของตนเอง นี่เป็นคำพยากรณ์ของท่าน และท่านก็บอกว่าเจ้าเด็กคนนี้ เป็นหน่วยรักนะเป็นบุคคลชอบรับอาสา ถ้าจะเทียบกับเรื่องรามเกียรติ์ท่านก็บอกว่าเหมือนกับหนุมาน <coughs> การรับอาสาเรื่องผลงานที่ได้ไม่ค่อยจะมี นั่นคือต้องการทำงานตรงไปตรงมาแล้วให้มันก็ก็ให้เป็นประโยชน์ทุกอย่างต้องเป็นประโยชน์ เรื่องการค่าจ้างรางวัลหวังน้อยไม่ค่อยต้องการนัก แต่ว่าถ้ารับราชการ ก็จะได้เป็นข้าราชการผู้ใหญ่ แต่ว่าต้องเป็นฝ่ายทหาร เพราะว่ามีนิสัยชอบบู๊ คำว่าบู๊เนี่ยชอบรบ ทุกสิ่งทุกอย่างชอบในการเสี่ยงภัย แต่ว่าถ้าบวชในพระพุทธศาสนา ก็จะเป็นพระ ที่มีคนรู้จักมาก ท่านก็เลยบอกว่ารู้จักมากกว่าหลวงพี่นี่อีกเพราะเขาคนละแนวกับหลวงพี่ และท่านแม่ก็เลยบอกว่าถามท่านว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็หลวงพี่ท่านเรียกหลวงพี่ หลวงพี่มีความเห็นเป็นยังไงว่าเด็กคนนี้น่ะ ตอนที่เกิดมันแล้วควรจะเลี้ยงให้หนักมาในในแถบไหน และจะให้ทำไร่ทำนารับราชการและทำการค้าขาย ตอนนี้ท่านลงเงียบสักประเดี๋ยวหนึ่ง ท่านก็บอกว่าถ้านิสัยจริงๆเด็กคนนี้หนักไปในการค้าและก็ชอบรับอาสา แต่เรื่องราชการนี่ดูนะว่า จะรับราชการเหมือนกันแต่อยู่ไม่นาน เพราะว่าการรับราชการของเธออยู่นานไม่ได้เป็นคนตรงไปตรงมา ในระยะตอนต้นนี้รู้สึกว่าถ้ารับราชการก็ดี แต่ว่าพอไปปลายมือ เมื่อเป็นผู้ใหญ่ในส่วนราชการขึ้นคือใหญ่ก็อาจจะไม่มากนัก ต่อไปในระยะปลายมือของเธอบ้านเมืองของเราจะเปลี่ยนแปลง เมื่อบ้านเมืองของเราเปลี่ยนแปลงแล้วในตอนนั้น คนที่รับราชการศีลธรรมจะน้อยลง ตอนที่คนรับราชการศีลธรรมน้อยลงนี่แหละ เธอจะอยู่ในราชการไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจะมีนิสัยไม่ตรงกัน ถ้าไม่ดีแม้แต่ผู้บังคับบัญชาเธอก็ฆ่าได้ แต่ว่าถ้าดีแล้วแม้แต่เด็กกว่าก็ยอมยก ยกก้มหัวให้ ฉะนั้นอาการการรับราชการของเธอจึงเป็นไม่นานคงจะออกจากราชการ แล้วเมื่อออกจากราชการแล้วสิ่งที่มองที่มีความสำคัญก็คือการค้า แต่โดยชะตาแล้วเด็กคนนี้ค้าของดีมาก ของที่ชาวบ้านเขาขายไม่ได้มันเสียมันเน่าแต่ว่าชะตาของเธอก็สามารถขายได้หมด แต่ว่าท่านก็นั่งนิ่งไปประเดี๋ยวนึงสักหนึ่งนาที แล้วท่านก็ยิ้ม แล้วก็บอกว่าถ้าจะเอากันจริงๆปลายชีวิตคนนี้ต้องเป็นพระ แล้วก็เป็นพระจะไป ต่อไปข้างหน้าจะมีคนรู้จักมาก และก็จะทำงานสาธารณประโยชน์ฉะนั้นถ้าการเลี้ยง การเลี้ยงถ้าเด็กคนนี้เมื่อเกิดขึ้นออกมาแล้ว ตั้งแต่ตอนเด็กๆให้ระวังเหตุผลให้มาก ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าจะว่าจะกล่าวจะตักจะเตือนต้องพูดดีๆท่านบอกว่าถ้าว่าก็ตามนิสัยชาวบ้านแล้วก็เหมือนกับคนชอบยอ แต่ก็จงอย่าไปยอในสิ่งที่ไม่มีเหตุไม่มีผล ถ้าไปทำอย่างนั้นเข้าก็จะมีปฏิกิริยาอีก นี่หมายความว่าถ้ารู้ว่ายอเกินพอดีก็จะเกิดการไม่ชอบใจ ถ้าลงไม่ชอบใจอะไรสักครั้งหนึ่ง หรือมีอะไรสะดุดใจสักครั้งหนึ่งเด็กคนนี้เข็ดเข็ดง่าย จะเกิดไม่มีการไว้วางใจใครต่อใครขึ้นมาอีก ฉะนั้นการยอก็จงอย่ามีแต่ถ้าว่าควรใช้เหตุใช้ผล เมื่อดีก็ชมว่าดี เมื่อชมว่าดีแล้วก็จงปรามว่านี่ดีฉันชมว่าดีนะ ถ้าถ้าเธอไม่ดีฉันจะเฆี่ยน ถ้าหากว่าทำผิดฉันจะลงโทษ ในบริการหนึ่งเรื่องระเบียบ ถ้าวางระเบียบกับเธอแบบไหนแล้วก็เราต้องปฏิบัติด้วย เพราะว่าเด็กคนนี้เป็นคนสู้คนในเมื่อระเบียบที่เธอต้องปฏิบัติแต่ผู้สั่งไม่ปฏิบัติ เรื่องนี้จะเป็นอันตรายกับผู้เลี้ยงหรือผู้บังคับบัญชา เมื่อท่านแม่พูดจบ ท่านก็ชี้มาที่หน้าท่านก็บอกว่า ไอ้ดาวที่แม่เห็นเห็นจะเป็นขี้แมลงวันที่เป็นจุดดำๆเต็มตัวลูกนี่แหละ และความจริงผิวที่เป็นทองนี่แม่ก็แปลกเหมือนกัน มันลูกออกมาใหม่ๆผิวมันเหลืองไปหมดทั้งตัว แต่ว่าโตมาโตมานี่ไอ้ผิวเหลืองแม่คิดว่าคงจะเป็นทอง แต่อยู่นานๆเข้าทองมันทำไมลอกออกไปซะหมดก็ไม่รู้ เหลือแต่รักที่ปิดอยู่ข้างในคือผิวดำถึงแม้ว่าผิวจะไม่ดำเป็นหมึก แต่ได้ว่าก็รู้สึกว่าผิวดำ ผิวค่อนข้างดำท่านพูดแล้วท่านก็หัวเราะ และท่านก็พูดต่อไปว่าท่านลุงได้แนะนำ ว่าเด็กคนนี้มาจากพรหม ควรจะหาชื่อให้เหมาะสม ท่านแม่ก็เลยถามต่อว่าถ้าอย่างนั้นเวลาออกมาควรจะให้ชื่อว่ายังไง ท่านลุงท่านก็นั่งนึกอยู่ประเดี๋ยว ท่านนั่งเฉยๆท่านไม่หลับตาท่านลืมตาแล้วก็เฉยๆ เป็นนั้นว่าท่านใช้จิต ท่านแม่บอกว่าท่านลุงเนี่ยใช้จิตได้เก่งมาก เพราะว่าการที่จะถามอะไรท่านถ้าท่านสงสัยที่นิ่งนิดหนึ่ง ท่านบอกว่าขอคิดก่อน ก็นานไม่เกินไม่เกินหนึ่งนาทีท่านก็ตอบ ทุกเรื่องและการตอบของท่านตรงตามความเป็นจริงหมด ท่านแม่บอกว่าท่านลุงได้ฌานสมาบัติดีมาก ก็เป็นพระของหลวงพ่อปานที่หลวงพ่อปานรักมากและก็ไว้วางใจมากในเรื่องของจิต แล้วก็สำหรับปฏิปทาของท่านเองหลวงพ่อปานก็ไว้วางใจมาก หลวงพ่อปานท่านเป็นนักก่อสร้างนักสงเคราะห์ เมื่อท่านไม่อยู่ ท่านลุงที่เป็นพระก็เป็นแม่บ้าน ถ้าจะเทียบกับงานก็เหมือนกับปลัดกระทรวง ปลัดกระทรวงปลัดจังหวัดปลัดอำเภอก็รักษาการแทนอยู่เสมอ เป็นแม่บ้านต้อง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 ดูงานรอบๆเมื่อท่านนิ่งอยู่ประเดี๋ยวท่านบอกเออ เจ้าเด็กคนนี้มาจากพรหม แต่ว่าการเกิดของเด็กนี้เฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยนี่เกิดมาหลายรอบแล้วนะ และก็ในระยะแรกๆที่เขามาเกิดรู้สึกว่าจะเป็นนักรบ และก็เป็นนักรบมาตั้งแต่เด็ก การจะมาเกิดคราวนั้นก็มาจากพรหมเหมือนกัน และเจ้าเด็กคนนี้ก็เวียนไปเวียนมาระหว่างคนกับพรหมนี่หลายชาติเต็มทีหลายวาระ ในช่วงที่ประเทศไทยเป็นประเทศ ในช่วงต้นที่เข้ามาเนี่ยเขารูปร่างหน้าตาสะสวยมาก ก็รู้สึกว่าเขาจะชอบรบ คือชอบรบมาตั้งแต่เป็นเด็ก ในเวลานั้นเขาชื่อพรหม แล้วก็ต่อมาเขาชื่ออะไรบ้างหลวงพี่ฟังมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากจะจำ อยากจะให้น้องให้ชื่อว่าพรหมก็แล้วกันนะ เอาชื่อเก่าของเขาเข้ามาในลักษณะเดิมเดิมลงมาแล้วให้ชื่อว่าพรหม ก็มีชื่อว่าพรหมคราวนี้ก็ให้ชื่อว่าพรหมก็แล้วกัน บรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน ในตอนเด็กๆเนี่ยอาตมาเขาเรียกกันว่านายพรหมและเด็กชายพรหม แต่ว่าชื่อทั้งที่ต้องมาเปลี่ยนก็มาเปลี่ยนทีหลัง เพียงเจ้าหน้าที่สมโนครัวเขาไปสำรวจครั้งหนึ่ง เขาไปเห็นเข้า ตอนนั้นก็รู้สึกว่าอาตมาก็ยังเป็นเด็กแต่โตแล้วเห็นจะเป็นห้าหกปี เป็นลักษณะเด็กที่ต่างกับเด็กอื่นเขาว่าอย่างนั้นอาตมาก็ไม่ทราบ ที่ต่างกว่าก็เพราะว่าสมัยนั้นบรรดาข้าราชการ ไม่คุ้นเคยกับประชาชนนัก คนเห็นข้าราชการเป็นนาย แล้วเด็กต่างๆไม่เห็นข้าราชการมาเขาแต่งตัวสวยๆนุ่งผ้าม่วงใส่รองเท้าสีดำนุ่งผ้าม่วงสีกรมท่าใส่ถุงเท้าขาวใส่เสื้อนอกเสื้อราชปะแตน ท่าทางเขาสง่าผ่าเผย เด็กๆก็คงจะไม่ชอบแต่ว่าอาตมานี่ เมื่อเห็นพวกนั้นเข้าทำอะไรก็มักจะวิ่งเข้าไปช่วยไอ้ความจริงไม่ได้ช่วยงานเขาไปช่วยทำลายงานเขา ไปหยิบโน่นซนนี่ไม่เกรงใจใคร แต่ก็บอกว่าหนูอันนี้หยิบไม่ได้นะ น้าจะทำอย่างนั้นน้าจะทำแบบนี้ก็วาง นั่งดูเฉยๆถ้าก็มีอะไรทำแล้วเขาบอกอันนี้หยิบได้ก็หยิบ ก็นั่งชวนเขาคุยตลอดเวลา เขาจึงถามท่านแม่ว่าเด็กคนนี้ชื่ออะไร แม่บอกว่าชื่อพรหม เขาบอกว่าชื่อพรหมก็ดีนะครับ แต่ว่าผมว่าชื่อพรหมดี พรหมแปลว่าประเสริฐ แต่ถ้าว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กกล้านะครับ คุณน้าดูสิผมมาทำงานที่นี่ไม่มีเด็กอะไรเข้ามาใกล้เลย แต่ว่าเด็กคนนี้เข้ามาคุยแบบเพื่อนทุกอย่าง แต่ก็รู้สึกชอบใจแกที่บอกว่าอะไรที่ไม่ควรยังท่านหยิบไม่ได้แกก็ไม่หยิบนั่งเฉยๆถ้าหยิบได้แล้วก็เป็นหยิบกันละแต่คุยคนนั้นคุยคนนี้รู้สึกรู้จักประจบ พูดดี ผมว่าเอางี้ดีกว่าครับ ชื่อตามใจของแกดีกว่าตามลักษณะแกเป็นคนกล้า แต่แม่ก็บอกว่าตามใจ บอกเอางี้ดีกว่าขอชื่อวีระแปลว่ากล้าหาญ ท่านแม่ก็บอกว่าตามใจเขาจึงลงในบัญชีสมโนครัวว่าวีระนี่เด็กชายวีระ นี่เป็นว่าเด็กชายพรหมก็กลายเป็นเด็กชายวีระ เด็กชายที่กล้าหาญต่อมาก็เป็นนายวีระ ต่อมาก็เป็นพระวีระ ประเดี๋ยวนี้ก็เป็นหลวงพ่อวีระหลวงพ่อหลวงตาวีระหลวงปู่วีระหรือฤาษีลิงดำเป็นอนุว่าก็คือบุคคลคนเดียวกันนั่นเอง อาการที่เอาตอนนี้มาพูดแล้วขออภัยโยมลืมไปนิดหนึ่ง ท่านแม่บอกว่าเวลาที่แพ้ท้องชอบกินดินเผา ดินที่เผาสุกมาแล้วนี่กินอร่อยมากซึ่งเป็นเรื่องแปลกของบรรดาเด็กอื่นทั้งหมด ซึ่งตรงกับคำนิยมในสมัยนั้นก็บอกว่าคนที่มาจากพรหมแม่จะต้องนิยมกินดินเผา เรื่องนี้จะเป็นข้อเท็จจริงประการใดก็ดีแต่เห็นว่าเป็นการโอ้อวดก็ขออภัยด้วย คือเล่าให้ฟังตามที่ท่านผู้ใหญ่ต้องการจะทราบสำหรับวันนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เวลาก็หมดสิ้นแล้วก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าหากว่ายังไม่เบื่อรับฟังในวันใหม่ต่อไปสำหรับวันนี้ลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาญาติโยมที่รักทุกท่านสวัสดี